สวัสดีนักเรียนป.5 ทุกคนนะคะ หลังจากที่ครูนุ่นสั่งการบ้านนักเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนและจำนวนคละใช่ไหมลูก โดยให้คำตอบอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็เลยมาอัดคลิปวิดีโอทบทวนการบวกเศษส่วนนะคะ ทบทวนการบวกเศษส่วนและจำนวนคละให้กับนักเรียนนะคะ เผื่อว่านักเรียนเนี่ยกำลังจะทำการบ้านในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จะได้มาเปิดคลิปนี้นะคะ ทบทวนความรู้กัน อันนี้เป็นโจทย์นะคะ การบวกนะคะ เป็นการบวกเศษส่วนจำนวนคละนะคะ ที่ครูนุ่นเตรียมยกตัวอย่างมาให้กับนักเรียนนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนเขียนวิธีทำใช่ไหมลูก เพราะว่าโจทย์เขาให้เราแสดงวิธีทำ แล้วเขียนวิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นด้วยปากกาแดงนะคะ แล้วเราทำไมเอ่ย เอาโจทย์ที่เขากำหนดให้นะคะ เอามาใส่รอไว้เลยที่ฝั่งซ้ายมือนะ นี่นะ ตัวหนังสือสีเหลืองที่ครูเอามาใส่ซ้ายมือก็คือครูลอกโจทย์มาใช่ไหมลูก ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วเราจะแสดงวิธีทำทางด้านขวามือ แสดงวิธีทำทางด้านขวามือ ทำยังไง จากโจทย์ข้อนี้มันเป็นอะไรคะ จำนวนคละ ทั้งสองจำนวนนี้เป็นจำนวนคละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เป็นอะไรก่อน ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะ ทั้งสองจำนวนเพื่อที่จะง่ายต่อการแสดงวิธีทำใช่ไหมคะ ทำยังไงล่ะ ทำให้เป็นเศษเกินนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้วิธีการเอาอะไรลูก ล่างนี่นะคะ ล่างของเราคือ 4 นะ คูณหน้า แล้วก็บวกด้วยบน ล่างคูณหน้าบวกด้วยบน แล้วส่วนด้วยตัวเดิมนะคะ แล้วส่วนด้วยตัวเดิมทั้งสองตัวเลย ล่างคูณหน้าบวกบนนะคะ ล่างคูณหน้าบวกด้วยบน แล้วส่วนด้วยตัวเดิมทั้งสองจำนวนเลย จึงจะหาคำตอบได้นะคะ ทำยังไงล่ะมาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกก่อนนะคะ ล่างของเราคือ 4 นะ คือ 4 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่ลูก 4 3 12 บวกบนคือ 1 เป็น 13ส่วนด้วยตัวเดิม ตัวเดิมของเราคืออะไรเอ่ย คือ 4 นะคะ ตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกตรงกลางไว้รอเลยนะคะ พอมาดูก้อนหลังบ้างจำนวนคละตัวหลังนะคะ ล่างคูณหน้านะล่างของเราคือ 5 คูณหน้าคือ 3 เป็น 5 คูณ 3 15 บวกด้วยบนอีก 3 เป็น 18 นะคะส่วนตัวเดิมของเราก็คือ 5 นะลูกนะ แล้วเราทำยังไงต่อ อุ้ยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เศษส่วนของเราทำไมคะ 4 กับ 5 มันเท่ากันไหมลูก ไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตัวส่วนตรงนี้ให้มันเท่ากันก่อน โดยการคูณไขว้ใช่ไหมคะ คูณไขว้ยังไงล่ะนี่ส่วนตัวหน้าของเราเป็น 4 เราต้องการทำให้มันเท่ากันทั้ง 2 ตัว เราก็คูณด้วยส่วนตัวหลังเลยค่ะ ตัวหน้าเราเป็น 4 ใช่ไหม ส่วนตัวหลังของเราคืออะไร คือ 5 เราก็คูณ 5 ไปเลยนะคะ คูณ 5 ทั้งเศษและส่วน ส่วนตัวหลังของเรา ตัวส่วนคือ 5 เราก็คูณด้วยส่วนตัวหน้า ส่วนตัวหน้าของเราคืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย คือ 4 ใช่ไหมคะคูณ 4 ไปเลยนะคะ ได้เท่าไหร่นะลูกนะ ได้เท่าไหร่ เราก็จับทำไมลูก เศษคูณเศษ 13 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ 5 3 15 ใส่ 5 ทด 1 นะ 5 1 5 ทดอีก 1 เป็น 6 นะ ส่วน 5 4 เป็น 20 ตรงกลางเครื่องหมายบวกใส่บวก18 คูณ 4 บ้าง ไล่คูณตั้งแต่หลักหน่วยคูณหลักหน่วยก่อนนะ 4 8 เท่าไหร่ 32 ใส่ 2 ทด 3 นะคะ 4 1 4 ทดอีก 3 เป็น 7 นะคะ ตัวส่วน 5 4 เป็น 20 ตอนนี้ทำไมเอ่ย ส่วนเท่ากันหรือยัง ส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ เราก็จับเศษคูณกันเลยค่ะ จับเศษบวกกันเลยนะคะ เพราะตัวตรงกลางเราเป็นเครื่องหมายบวก 65 บวก 72 ได้เท่าไหร่ 5 บวก 2 ได้ 5 บวก 2 ได้ 7 ใช่ไหมคะ 6 บวก 7 ได้ 13 เห็นไหมคะ แล้วก็ส่วนด้วยตัวเดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้ทำไมคะ ตรงนี้ทำไมคะ มันไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คำตอบของเรามันไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะมันยังเป็นเศษเกินอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละนะลูกนะ ทำเป็นจำนวนคละยังไง อย่างที่ครูบอกนะ อันนี้สมมุติเป็นเศษกระดาษของเรา นี่ อันนี้สมมุติเป็นเศษกระดาษของเราอยู่ตรงนี้นะ 137 ส่วนด้วย 20 ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราเอามาตั้งหารในเศษกระดาษของเราเลย 137 ส่วนด้วย 20 ตัวส่วนคือตัวหารอยู่นอกเครื่องหมายหารเอา20 มาไว้นอกเครื่องหมายหาร 137 ไว้ข้างในนะ 20 อะไรได้ 1 มีไหม ไม่มีใส่0เลยค่ะ ต่อไปเป็น 13 ละ 20 อะไรได้ 13 มีไหม ไม่มีอีกแล้ว ใส่0เลย ต่อไป 20 อะไรใกล้ 137 สุด เราก็เอาลองคูณเลยสมมุติตรงนี้เป็นกระดาษ เป็นกระดาษ ทำไมเป็นกระดาษทดของเรา20 คูณอะไร ลองที่คูณ 6 ละกัน 6 0 0 6 2 12 120 เห็นไหม ถ้าเป็น 20 คูณ 7 เป็น 140 เกินแน่ๆ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรเอ่ย 6 นะคะ 26 ได้เท่าไหร่ ได้ 120 เราก็เอา 120 มาใส่ จับ 2 ตัวนี้ลบกันเลย 7 ลบ 0 ได้ 7 3 ลบ 2 ได้ 1 นะคะ เหลือเศษเป็น 17 เศษอย่างที่ครูบอก เศษนะ เศษจะต้องอยู่ตำแหน่งเศษ 6 เป็นจำนวนเต็มต้องอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 6 เศษนะลูก เศษ อยู่ตำแหน่งเศษ เศษ 17 ส่วนคือตัวอะไร ตัวเดิมก็เป็น 20 ใช่ไหมคะ ลองตรวจคำตอบโดยการล่างคูณหน้าบวกบนสิ ได้ตัวเดิมไหมเนี่ย ได้ตัวเดิมไหม 20 คูณ 6 ได้เท่าไหร่ 26 6 2 12 เติม 0 เป็น 120 เห็นไหมคะ แล้วบวกด้วย 17 120 บวก 17 เป็น 137 ส่วนตัวเดิมก็คือ 20 เป็นไง ตัวคำตอบใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลย ตอบได้เลยนะคะ ตอบ 6 เศษ 17 ส่วน 20 เป็นไงคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย อ้าว ทำไมไม่ยุบ ข้อนี้ตอบ 6 เศษ 17 ส่วน 20 นะคะ 6 เศษ 17 ส่วน 20 นะ นะ นักเรียนที่ทำอยู่บ้านนะคะ ลองดูคลิปของครูนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ลองเอาไปทบทวนดูนะลูกนะ ลองเอาไปทบทวนดูนะคะ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถถามคุณครูได้เลยนะลูกนะ เพราะว่าการบวกการลบเศษส่วนเนี่ยไม่ยากเลย มีวิธีการแค่เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เรามีวิธีการแค่เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เราจึงจะสามารถบวกลบกันได้นะคะ ถ้าตัวส่วนของเราเท่ากันแล้วเนี่ย เราจึงจะสามารถบวกลบกันได้นี่ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ส่วนเป็น 20 เราก็บวกกันปกติเลยนะคะ โอเคค่ะ ลองทำกันดูนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันจันทร์เจอกัน เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดูนะ บ๊ายบาย